พระเดชพระคุณพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคห้าผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำเป็นประธานในพิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือ ที่พระอุโบสถวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครได้มีพิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดและผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือ ยี่สิบ รูป โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคห้าผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดปากน้ำเป็นประธานในพิธีมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งพระสังฆาธิการทั้งนี้พระเถระเข้ารับตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคห้าประกอบด้วยพระเทพรัตนมุนีดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกและที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคห้าพระมงคลพัฒนพิธานเจ้าวาดวัดพิพัฒน์มงคลจังหวัดสุโขทัยที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคห้าและในโอกาสมงคลนี้พระเดชพระคุณพระพรหมโมลีได้กล่าวสัมโมทนียกถาชื่นชมยินดีต่อพระสังฆาธิการทุกรูปด้วย